พบกับผม Toze Channel ครับกับ Election หกแปด ตอนนี้ผมอยู่ที่เทศบาลเมืองแพร่ครับกับเลือกตั้งเทศบาลครับกับนายกเทศมนตรีครับกับสทครับตอนนี้ในเขตเมืองแพร่ครับมีผู้สมัครนายกครับอยู่สามเบอร์ครับหมายเลขหนึ่งครับโชคชัยพนมขวัญนะครับผมน่าจะเป็นน้องชายของขวัญชัยพนมขวัญนะน่าจะใช่ไหม <laughs> นั่นแหละ อ่าเขาเรียกว่า เมื่อก่อน นครแพร่ทาวเวอร์อ่าโรงโรงแรมตรงนี้ ใช่ครับได้เบอร์หนึ่งนะครับผมเป็นแชมป์เก่าด้วยใช่ครับ กับสท นะครับ ที่แกได้มาแกได้เบอร์หนึ่งใช่ไหมนายกสทแกได้เบอร์หนึ่งถึงหกตอนนี้ผมอยู่เขตสองนะ ใช่ใช่กับโชคชัยช้างหลวง นะครับแล้วก็บัตรสีเขียวกาหนึ่งถึงหกคือบัตรกาสทเป็นสีเขียวแล้วกา นายกเป็นสีเหลืองทองนะครับ โอเคได้เบอร์หนึ่งนะครับ เจอเบอร์หนึ่งไปแล้ว เจอเบอร์หนึ่งไปแล้วเดี๋ยวหาเบอร์สองกับเบอร์สามไม่เจอด้วย ใช่ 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 นายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแพร่ ขวัญชัยพนมขวัญอ๋ออดีตสมาชิกวุฒิสภาจังหวัดแพร่ ใช่ครับแล้วก็ คุณโชคชัยพนมขวัญก็เป็นอดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแพร่กับเบอร์สองครับพัฒนพงษ์พงษ์นวลหรือชื่อเล่นชื่อว่าป๋อมนั่นเองนะครับผมกับกลุ่มรักแพร่ นะครับ ใช่ใช่ ก็คือมีทั้งหมด หกคนเหมือนกันนะครับเจ็ดถึงสิบสอง นะครับแล้วต้องเจออีกอีก ทีมหนึ่งครับ ก็คือเบอร์สามนะครับเป็น สุริยาอินตะนอน นะครับผม กับสทเบอร์สิบสามเบอร์สิบแปด นะครับเดี๋ยวรอลุ้นกันแล้วกันนะครับว่าสุดท้ายแล้วใครจะได้รับเลือก นะครับผมเป็นนายกเมืองแพร่ นะครับ นายกเล็กเมืองแพร่ ในป้ายเมือง เออ เออโอเค นะครับ อยู่ที่คนแพร่ คนเทศบาลเมืองแพร่เป็นคนตัดสินใจครับเลือกใครก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับผมวันอาทิตย์ที่สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ครับแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นเลือกนายกเลือกได้เบอร์เดียวเลือกสทกาได้ไม่เกินหกเบอร์หกก็ได้ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งได้หมดแต่ถ้ากาเจ็ดเบอร์ปุ๊บเจ็ดเบอร์ขึ้นไปปุ๊บเป็นบัตรเสียเลย นะครับ ฝากชาวเมืองแพร่ด้วยครับ ฝากชาวเมืองแพร่ตัวเนอร์ ยินดีจัดหนัก